ใส่ปลายท่อมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับเสียงนุ่มเพราะมากตัวนี้ ดูด้านหน้าครับนี่เดิมหมด original เดิมหมดทุกชิ้นครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เดินท่อ ID มาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้นี่ สวยงามจริงๆตัวนี้เสียงเร้าใจอ่ะ เสียงน่าขับอ่ะเสียงน่าขยี้อ่ะพูดจริงๆนะ ขับมันแน่นอน อยากขับมันๆอยากสนุกสนุกทักไลน์หาบอยเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้เราพาเจ้า City Hatchback นะครับคันนี้นะหากันมามากเลยกันนะครับสำหรับสีนี้สีพิเศษนะ บางคนก็เรียกสีเทาลัมโบนะครับในสีเทาตัวนี้นะครับนะออกมาเป็นตัวโฉมพิเศษนะครับเป็นตัวโฉมปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda City ปี 2021 ครับเป็นตัว 1.0 Hatchback Turbo RS ครับ ใครถูกใจคันนี้หาคันนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ QR Code ไปครับ add ไลน์ QR Code ไปครับแคปหน้าจอนะ add ไลน์หาบอยได้มาทดลองขับนะครับ add ไลน์หาบอยเท่านั้นนะครับได้เป็นเจ้าของก่อนใครนะครับนะมาลองขับกันได้เลยครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ โคมไฟหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว Hatchback Turbo S คันนี้นะครับได้โคมไฟหน้าแบบ LED ครับนะแล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำ black gloss ครับพร้อมโลโก้ RS ครับนะ ได้ไฟตัดหมอกมาครับ ตรงนี้นะ ดูด้านข้างกันบ้างครับขนาดแม็กและยางครับมา ยางตัวนี้เป็นยางปี 2021 ครับขนาดขอบยางอยู่ที่ 185 55 R16 ครับแม็กเป็นแม็กออก two-tone นะครับนะจะเป็นสีเทาดำแล้วก็เป็นสีดำก้านดำนี่นะครับนะขอบ 16 ครับกระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้วนะครับกรอบกระจกเลยครับเป็นสีดำ black gloss ครับนะ มาดูที่ด้านข้างครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีปุ่ม keyless นะครับนะสำหรับเปิดล็อกปิดล็อกครับมาดูโครงสร้างหลักภายในกันบ้าง ประตูด้านข้างครับวัสดุที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังครับนอกในเป็นพลาสติกนะครับนะมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมครับได้ลำโพงเสียงแหลมมาอยู่ด้านข้างนี้ครับมาดูโครงสร้างหลักครับตะเข็บเป็นอาร์คครับมา นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์คเดิมเลยครับดูรอยคีบนี่ ตำแหน่งรอยคีบยังอยู่ครบครับนี่ สวยเดิมเลยครับ สวยงามมากสภาพรถเนี่ยสภาพป้ายแดงเลยคันนี้นะครับใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนมาครับมาดูเพจตัวรถกันครับมา นี่ครับนี่เป็นเพจตัวรถครับหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับเนี่ย ครับเพจเดิมเลยครับ มาดูด้านหลังครับ ด้วยความที่เป็นทรงแฮชแบ็กนะครับเห็นไหมกระจกด้านหลังจะค่อนข้างกว้างครับพร้อมด้วยกระจกสามเหลี่ยมบานหลังสุดนี่ครับนะอันนี้เพื่อปรับทัศนวิสัยในการมองให้ดูกว้างแล้วก็ไม่ทึบครับ แผงข้างประตูครับนี่ที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นกันด้านข้างเป็นหนังเช่นกันครับตรงนี้มีที่วางแก้วมาครับ สวยงามมากครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์ค นี่ดูรอยคีบนี่ของเดิมเนี่ย เห็นไหม สวยครับตะเข็บ ด้านท้ายครับได้ไฟเบรกมาเป็น LED ครับ3ตำแหน่งครับตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ด้านบนนี้ครับ แล้วก็ตำแหน่งที่3ครับตรงนี้โลโก้ RS ครับนะก็ได้กล้องถอยมาครับ ยังไม่พอครับเสริมความมั่นใจด้วย Parking Sensor ครับนะได้ Parking Sensor มาดีไซน์ตัว RS ครับกันชนหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับใส่สเกิร์ตกันชนหลังมาครับได้ไฟทับทิมมาด้านนี้ครับใส่ปลายท่อมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับเสียงนุ่มเพราะเพราะมากตัวนี้ นะครับดูที่เก็บสัมภาระกัน นะครับน็อตฝาท้ายครับ นะครับเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยครับนี่ น็อตฝาท้ายครับ ดูรางน้ำครับรางน้ำเดิมทุกจุดครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเม็ดสุดท้ายครับนี่ อันนี้ใช่ไหมครับมา รางน้ำครับนี่เดิมทุกจุดครับ เม็ดอาร์คเม็ดสุดท้ายยังอยู่ครับนี่เห็นไหมครบครับ เบาะนะครับแบ่งเป็น 40-60 ครับสามารถปรับพับไปได้ครับเบาะตัวนี้นะปรับพับลาดไปได้นะครับ 40-60 แล้วก็มาดูตัวที่เก็บอุปกรณ์กันบ้างนี่ครับ นะครับนี่คือซุ้มเก็บอุปกรณ์ครับตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับนะตัวนี้เป็นชุดปะลมนะครับนะเดี๋ยวไปดูชุดปะลมให้นะครับนะ มาครับด้านขวาของตัวรถครับ นี่ครับ เก็บเม็ดอาร์คครับดูรอยคีบครับนี่ อยู่ครบนี่ไหมครับ สวยงามมาก ประตูหน้าฝั่งคนขับครับมา ปุ่ม keyless มีเหมือนกันครับนี่ ทั้งประตูซ้ายและขวานะครับด้านหน้ามีปุ่ม keyless ครับแผงข้างประตูครับตรงนี้เป็นหนังเช่นเดียวกันครับกระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับแล้วตรงนี้ก็ตัวปรับกระจกครับมือเปิดเป็นโครเมียมได้ลำโพงเสียงแหลมมาเหมือนกันครับ มาดูโครงสร้างหลักครับมา นี่ครับ เก็บนะครับสวยงามมากมาดูรอยคีบครับนี่ เห็นไหมครับ สวยสวยกริบ body รถรอบคันที่เราดูกันสวยกริบเลยเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับไปชมครับไปมาครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกัน body รอบคันถือว่าสวยกริบเลยนะครับเหมือนป้ายแดงเลย นี่ครับเปิดห้องเครื่องมายิ่งสวยครับนี่สวยอย่างไรบ้างมาเดี๋ยวมาชมกันทีละจุดเลย เดี๋ยวทำความสะอาด cleaning ก่อนตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ นี่ดอกไม้ดอกดาวเรืองยังอยู่นี่ นี่ครับดูน็อตครับนี่ เห็นไหมครับสวยงามมากดูน็อตแก้มตัวในครับนี่ ไม่เคยถอดเลยครับนี่น็อตแก้มตัวด้านข้างครับ ครับ ดูด้านหน้าครับนี่เดิมหมด original เดิมหมดทุกชิ้นครับ marking color ครับดู marking color นี่เห็นไหม ทุกชิ้นครับ นี่น็อตครับ น็อตแก้มด้านในครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ สวยกริบไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เดินท่อ ID มาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย สวยงามจริงๆตัวนี้นะเสียงก็เพราะหวานหูสำหรับเสียงท่อ เครื่องตัวนี้ครับเป็นเครื่องขนาด 1,000 ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ 122 แรงม้าครับในขณะที่ตัวก่อนหน้าเขาซึ่งเป็นตัวพี่เขาที่เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับแรงม้ายังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะครับนะตัวนี้ 1,000 ซีซีท่านผู้ชมได้เห็นแน่ๆ 16-17 กิโลลิตรในเมืองนะครับนะต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่ได้กดคันเร่งแบบจมอะไรมากนะครับขับเรื่อยๆสบายๆเนี่ยบอยว่ามีเห็น 20 โลลิตรครับตัวนี้ทำได้เพราะเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีทำได้แน่นอนครับนะประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ขับดีขับสนุกแรงม้าเยอะ 122 แรงม้าถือว่าน่าใช้ครับเดี๋ยวเราไปฟัง ดูเกี่ยวกับภายในครับว่า อุปกรณ์ภายในสำหรับตัว Turbo RS Hatchback เนี่ยจะได้อะไรมาบ้างไปชมครับป่ะกุญแจเป็น Keyless Push Start ครับ โอเคปรับหน้าจอให้ปกติก่อน นะครับเรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรให้มากันบ้างนะครับด้านบนนะครับคอนโซลเป็นพลาสติกครับนะจะมีจุดที่เป็นพลาสติกสีดำ black gloss นะครับตัดกรอบยาวมานี่เลยนะครับนะตำแหน่งนี้ครับเป็นหนังเดินด้ายตะเข็บแดงครับนะถือว่าสวยงามมากครับอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งาน สมุด คู่มือการใช้งานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานเกี่ยวกับตัวรถครับนะ ตัวนี้ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ครับ ตัวนี้ปี 2021 warranty หมด 2024 ครับเข้าศูนย์ service ได้ทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ มาดูที่ หน้าจอวิทยุครับ หน้าจอวิทยุเป็นวิทยุ touch screen ขนาดใหญ่นะตัวนี้น่าอยู่ประมาณ 10 นิ้วได้นะครับนะแล้วก็ 90 นิ้วประมาณนี้ เดี๋ยวดูเมนูกันบ้างครับมีอะไรบ้างครับวิทยุ USB นะครับบลูทูธดูแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันต้องเชื่อมต่อครับมาดูการตั้งค่ากันบ้าง นะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าครับ ค่อนข้างจะ work อยู่คันนี้นะครับนะแอร์ครับแสดงผลเป็นดิจิตอลครับนะแอร์เป็นแอร์ auto นะครับนะนี่ครับปุ่ม power outlet ครับนี่ power outlet นะครับพอร์ต USB ครับ2พอร์ตครับนะ มาถึงตรงนี้ครับเป็นที่วางแก้ว ที่วางแก้วแล้วก็ปุ่ม auto start stop นะครับปุ่ม econ ครับตัวนี้นะ step เกียร์ครับมีแต่ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P นะครับตัว D เนี่ยคือได้เดินหน้าปกติตัว S เนี่ยจะอยู่ในโหมดสปอร์ตครับถ้าใช้ตัว S ร่วมกับ Paddle Shift ตรงนี้ครับนี่ดู Paddle Shift ถ้าใช้ตัว S ร่วมกับ Paddle Shift นี่จะเป็นรถเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยครับเปลี่ยนเกียร์ที่มือนี่ได้เลยครับนะแต่ถ้าเป็นตัว D ก็สามารถร่วมกับ Paddle Shift ได้เช่นกันแต่ก็จะเป็นออโต้กึ่ง manual นะครับนะ แล้วก็นี่ที่เท้าแขนครับ เป็นที่เท้าแขนเป็นหนังครับเดินด้ายตะเข็บแดงครับอยากให้ผู้ชมดูเบาะครับนี่ เบาะครับตัวปีกเบาะเนี่ยเป็นหนังนะครับนะแล้วตรงนี้เป็นสีแดงเหมือนสีทองแดงนะแล้วก็เหมือน Alcantara เนี่ยตัวพื้นเบาะนะครับนะนึกภาพถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพของตัว Alcantara ครับเบาะสวยสวยงามแบบนั้นเลยนะครับนะเดินด้ายตะเข็บแดงครับนะมาดูที่หน้าจอเรือนไมล์กันบ้างครับมา รถปี 2021 วิ่งไปแค่ 32,106 กิโล รถ 3 ปี วิ่งไปแค่ 30,000 กว่าตกวิ่งปีละประมาณ 10,000 กิโล วิ่งโคตรน้อยนะ ขอใช้คำว่าโคตรน้อยเลยคันนี้วิ่งน้อยมาก ถือว่าคุ้มมากครับ พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านครับนะ แล้วก็เล่นลายด้วยพลาสติกสีดำ matte gloss มี multifunction ครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ ด้านขวามือนะครับ เป็น cruise control ครับ รถอีโคคาร์แต่ได้ cruise control มาเนี่ยถือว่าโอเคครับใช้ได้เลยครับนะพวงมาลัยจับถนัดมือด้วยครับเนี่ย แล้วก็เดินด้ายตะเข็บแดงครับ ดูด้านบนครับมาดูนี่ครับม่านบังแดดนะครับ ได้กระจกสองหน้ามาไฟสองแผนที่2ตำแหน่งนะครับนะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเช่นกันครับ ได้กระจกสองหน้ามา สวยครับ ภายด้านหน้านี่ถือว่าสวยเลยสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะให้มาครบเลยนะครับนะ ใช้ได้คันนี้ feel การนั่งดีไซน์ของเบาะนะครับ ปีกเบาะโอบกระชับถือว่าใช้ได้เลย ตัวบอยใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะ สูง 176 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 105 เนี่ย นั่งคันนี้ดูหลวมๆเลยนะครับนะ นั่งสบายมาก เดี๋ยวเราไปชม feel การนั่งหลังดูมั้งครับว่าการนั่งหลังจะเป็นอย่างไร ไปชมครับไปเรามาอยู่ที่ผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับนะ อยากให้ดูเบาะก่อนครับ เห็นไหมครับเบาะตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่ครับ แล้วก็เดินด้านขอบนี่เป็นหนังทั้งหมดครับ ตรงกลางเป็นหนังนะ ตัวนี้ทำดีไซน์ได้สวยจริงๆเรายอมรับเลยว่าดีไซน์ของเบาะรุ่นนี้ออกมาได้สวยมากครับนะ นั่งกัน2คนนี้ครับ มีที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วมาให้ เห็นไหมครับ นั่ง2คนกำลังสวย เพราะว่าดูสรีระของเบาะแล้วเห็นไหมครับว่าตรงกลางเนี่ยมันจะนูนขึ้นมา นี่เนี่ยนั่ง2ตำแหน่งกำลังสวยครับ แต่ที่ประทับใจสุดๆเลยคุณดู legroom นี่เนี่ย legroom เหลือๆเลยบอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นหน้าไปนะ legroom เหลือๆ headroom เหลือๆเลยครับ ขนาดคิดว่าแล้วกันว่าเป็นแฮชแบ็กแต่ headroom บอยเหลือเนี่ยนะครับ ซึ่ง legroom เหลือเยอะมากเนี่ยประทับใจเลยครับ นี่ครับ power outlet ได้มา 2 ช่องครับ ไม่ต้องแย่งที่ชาร์จแบตจากข้างหน้าครับ power outlet มา 2 ช่อง นั่งเดินทางไกลๆถือว่าสะดวกสบายครับ เพราะว่าค่อนข้างจะกระชับเบาะตัวเนี้ยนั่งแล้วหนึบนะกระชับเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดนั่ง 3 คนบอยว่าตรงกลางเนี่ยมันจะนูนไปนะ หมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร3ตำแหน่งนะครับ แต่แนะนำนั่ง 2 คนกำลังสวยครับ เดี๋ยวไปลอง test ได้ครับว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูครับว่าบอยควบคันนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไร บอยคิดว่ามันอ่ะเพราะเคยลองแล้ว เดี๋ยวไปลองอีกทีครับไปเราไปลอง test คันนี้กันดูตัวเกียร์ถอยก่อนเลยครับ พอเข้าเกียร์ถอยเนี่ยระดับมุมมองของภาพเนี่ยปรับได้3ระดับครับ มุมกว้างครับ เห็นไหมครับ มุมตรงยาว แล้วก็มุมทิ่มลงล่างเพื่อดูวัสดุด้วยว่าตรงพื้นเนี่ยมีอะไรกีดขวางหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้มุมตรงยาวอย่างนี้ ได้ยินเสียงท่อไหม เราจะเงียบๆแล้วฟังเสียงท่อหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอปิดแอร์ฟังเสียงท่อนะครับ เห็นว่าท่อออกนุ่มๆนะครับนะ ไม่ได้แบบแป๊ดป๊าดจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟังลอง test ดูว่าลองลากเกียร์ดูแล้วฟังเสียง blow off ด้วยครับ ตัวนี้เวลาลากปุ๊บจะมี blow off ด้วยนะครับ ลองกัน เสียงแบบเสียงเร้าใจอ่ะ เสียงน่าขับอ่ะ เสียงน่าขยี้อ่ะพูดจริงๆนะ คนที่อยากได้ feel ขับรถสนุกสนุกมันๆเนี่ย ต้องไปเลือกเป็นตัวเทอร์โบ ถ้าเป็น Civic ก็จะแนะนำเป็นตัว 1.5 เทอร์โบ แต่ถ้าเป็น City 1,000 เทอร์โบเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ 1,000 เทอร์โบก็มีตั้งแต่รุ่นตัว S นะครับนะ ตัว V ตัว SV ครับ ตัว RS ดีครับ น่าใช้เดี๋ยวลองกดตรงนี้ครับนะ ลองดูอัตราการชาร์จครับนะ เนี่ยครับกด เห็นไหมครับ ได้ยินเสียง blow off ทำงานไหมใช้ได้เลย การกดมันจะมีช่วงหน่วงของคันเร่งอยู่ประมาณ 2 วิหรือ 3 วินะครับสำหรับวัยรุ่นที่แบบอยากให้มันคันเร่งมันติดตีนน่ะก็แนะนำเป็นคันเร่งไฟฟ้าตอบโจทย์ตัวนี้ได้ แต่ถ้าคิดว่าขับ standard ธรรมดาเดิมๆนั่นถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง blow off กันดูครับมา ใช้ตัว S ครับ Paddle Shift ลากให้รอบตัดเลย ได้ยินไหมครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ขับมันแน่นอน อยากขับมันๆ อยากสนุกสนุกทักไลน์หาบอยเลย คันนี้มันประทับใจจริงๆ รถมันสวยสุดจริงๆนะเราไปฟังเรื่องเกี่ยวกับราคาของเขาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้นะครับนะ แล้วก็ราคาตัวรถของเขาค่าตัวน้องเขาเท่าไหร่ไปชมครับไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับนะ น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับ บางคนอกหักไปดูป้ายแดงรอรถนานไม่ได้ของทักหาบอยคุณได้ของเลยทันทีครับ เดี๋ยวจะบอกราคากันไว้ก่อนเลยสำหรับคันนี้ครับ Honda City ปี 2021 เป็นตัว 1.0 Hatchback Turbo RS ครับ บอยขายท่านผู้ชมเพียง 659,000 บาทเท่านั้นครับ ฟังราคาแล้วถูกใจตรงนี้เลยครับ QR code บอยนะครับ add ไลน์ QR code บอยเข้ามาครับนะ add ไลน์เข้ามาทดลองขับนะครับ มาดูรถตัวจริงกันก่อนนะครับนะ เห็นแล้วหลงรักเลยบอกได้เลยว่า ถ้าเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถามถึงเรื่องยอดผ่อนนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนเพียง 1,975 บาทครับ เงินแค่ 1,975 บาท ได้เป็นเจ้าของซิตี้คันนี้กันนะครับนะถือว่าคุ้มมากนะครับนะ ลูกค้าเครดิตดีนะครับนะพนักงานบริษัทนะครับ นั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยครับ ทักหาบอยเท่านั้นครับ อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com